อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้สตรอเบอรี่นมสตรอเบอรี่
ห้องก๊อฟนมสดสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นี้น้องคนเสิร์ฟนะคะ ถอดถอดหน้าถอดหมวกออกแล้ว สตรอเบอรี่อะไร
นมสตรอเบอรี่
นมสตรอเบอรี่ของของ
ของก๊อฟ
โอ้
เอาลองสั่งกินเบิ่งซื่อ
เธอสั่งแนวไม่เข้ากับหน้าเธอเลยอ่ะ โอ้สเราแบบ ผู้ชายอย่างมาสั่งสตรอเบอรี่นม
นี่ให้กิน
มันเป็นของผู้หญิงสวยๆหน่อยๆจอยๆขาวๆ
อยู่ใส่เดี๋ยวนี้สวยๆเดี๋ยวนี้
อัน
<laughs> อันนี้อะไร
สับปะรดอาจารย์เล็ก
สวรสค่ะ
สับปะรดนี่น่าจะเป็นของพี่เล็ก ของพี่เล็กนะ
เดี๋ยวซิมึงซื้อหวานเป็นเลย
อันนี้ของอันนี้ชาพีช
แก้วน้อยน่ารักจังเลย
เอาถ้ากินให้เบิ่งดู รสชาติมันเข้ากับหน้าเธอบ่
เอาคนนั้นได้เทะ
<laughs>
สั่งอะไรอยู่
เอา
พี่อยู่โกโก้มินกับผมสมูทสตรอเบอ
นัด นัด
สตรอเบอรี่โอ้สตรอเบอรี่ส
รี่สมูทตี้
อ๋อสตรอเบอรี่เหมือนกัน
มูทตี้
นัด
สตรอเบอ
เลย
สมูทตี้อีก
รี่สมูทตี้ก็จะเหมือน
เออ
อันนั้นเป็นยังไง
สีสวยมากเลยแต่อิ๋วนี่ชอบโกโก้นะ
พี่แก้วนะ
อืม
อิ๋วชอบโกโก้
เออนี่คืออย่างหวาน
แซ่บเนาะ
แปลว่าแซ่บ
เธออธิบายให้มันเป็นเหมือนหมึกแดงหรือว่าเป็นเหมือน
แปลว่าแปลว่าแซ่บ
อะไรอะเป่าขึ้น อะไร พวกชิมอาหารน่ะเธอ
อืมแซ่บค่ะแซ่บ
อืม
อร่อยไหมครับเนี่ย
ว่ายังไง
หม่อมถนัดแดก
นี่ขนาดบอกว่าหวานน้อยก็ก็ยังมีความหวานนะ
หูตะวันเสียบวะติ
อุ้ย
ดีนะที่แบบ
อาจา
เดี๋ยวเราดูพี่เล็กนะคะ
รย์
ดีที่ดีที่อร่อยค่ะ
เล็กเป็นไงคะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ก็อร่อยอยู่นะคะ
คงไม่เหมือน
หอมไหม
ต้องมน
ต้องมุนไหมเหมือนต้องมุนไหม
หอมค่ะ
ต้องมน
ต้องมนดีกว่าต้องมนดีกว่าต้องมนต้อง ต้องมนกันเลยเนาะพวกเราเนาะ
ต้องมุนสามคน
ต้อง
ต้องมนสะกด
บ่
มนสาม
อันนี้
ไปเลย
คนเลย
บ่ไหวเจอต้องมุน
ของดิฉันนะคะ
อร่อยอยู่ค่ะก็ไม่ artificial เท่าไหร่ไม่ไม่ไม่ artificial
ชาพีช ไม่ artificial ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ true true
quite quite natural อยู่ใช่ไหมคะ
อร่อยอยู่ชิมไหมคะเชิญค่ะ
เดี๋ยวชิมชิมของตัวเองก่อนค่ะ
ชิมของพี่บ้าง เอาด้วยชิม
artificial อะ
artificial ก็ไม่ artificial เหมือนกัน
อืม
อืมของพี่ก็ ของพี่เบาไปหน่อยนะเนาะ
อืมอันเนี้ย
ของพี่เบา
อันเนี้ยโอเค
ค่ะของพี่เบานะอันนี้
อันนี้ อันนี้
ใช่
lightly เกิน
ค่ะอันนี้อันนี้มัน
อันนี้ ออกแนว artificial โพด
ของ
เราต้องมานั่งแบบนี้แหละเราจะได้เก่งภาษาอังกฤษฟังไปมือละคำสองคำ
อันอันมันชาผิดเหรอ
ชาพีช แต่จริงๆมันใส่ต้องมันต้องใส่เข้มๆกว่านี้
เนาะมันดูจาง
อืม ไม่เข้ม สู้สตรอเบอรี่เอามากินนะ สตรอเบอรี่มาผีซีมึงดูมันแซ่บบ่ <laughs> ซีมของเขาของไปของมา
ดูไหม
โอ้ยหวานจ่วยๆเธอจึง
เอาคนมักหวานคน
ๆก็ก็กิน
กินได้
บ่มักหวาน
หวานใช่
ผมกินหวาน
หวาน
อืมก็แบบต้องแบบ
เออก็กินหวาน
หวานหวานเลย ก็เหมือนเอ๋อะเอ๋ก็กินหวาน
อืม ชาพีชนี่โอเค
คิดถึงเพื่อนเลยอะส่งไว้ให้เพื่อน
ไม่หวานแต่ว่ามัน
ส่งไว้ให้เพื่อนดูหน่อย
เออแต่ก็หอมอยู่นะ มันก็หอมอยู่ โอเคอยู่
เดี๋ยววันหลังจะพาเพื่อนมา
เดี๋ยวรออีกสองเมนูของน้องอิวกับของน้องนัทนะคะ
เออเขาก็มี
อันนี้ของพี่อิ๋วใช่ไหมคะพี่อิ๋ว
ค่ะ
ขอบคุณค่
นั่งเลย
พี่อิ๋
ะ
เหมือนลูกอมโดโลไมแดนอะไรนะโดโลไมต์เหรอ
วชิมเลยค่ะ เราเหมือนเรา
โดโลไมต์
เราทำเหมือนว่าเราเสิร์ฟเองนะคะ ดูน่ากินมากนะคะทำสีเป็น
อื
เป็นหลายๆลงเหมือน
ม
ละลายแล้วนะครับ
เอ่อนั่นเลยนะคะ
แต่
เออใช่ไหมแสดงว่าเขาทำแล้วแต่เขา
โกโก้เหมือนเข้มเลยอ่ะ
ไม่ได้เอามา
โกโก้ milk ใช่ไหม
โกโก้มิ้นท์ค่ะ
มิน
โกโก้มิ้นท์อ้าวใส่ใบมิ้นท์ไปด้วยข้างล่างใช่ไหม
อืม
เหมือนมี milk ด้วยอ่ะ
เออมันก็คือรสชาติลูกอม โดโลไมต์
ทากัดอันนั้นไหม
เอ้ยทากันหลอด
ทากัดหลอดได้ไหมอยู่
เฮ้ยต้องชิมชั้นแรก
จะดูรสชาตินะคะ ชิมชิม
แล้วค่อยคนใช่ไหม แยกชั้นกันก่อน
อร่อยอยู่นะคะ ไม่หวาน
อ๋อ
อืม
กำลังดีเนาะแสดงว่า
โอ้สดชื่น
ส่วนนัดนั้นยังไม่กินนะคะ รอการถ่ายรูปก่อน
นัดก็อัพสตอรี่เหมือนกัน
อืม
ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายสมัยนี้ชอบกินสตรอเบอรี่นะคะ ทำหน้าทำหน้า
หวานเหรอไม่ชอบหวานเหรอใช่ไหมปกติหวาน
หวานใช่ไหม
มันเอาเอาปลาลงอีกนิดนึง
ต้องหวานปกติ
จะอร่อยมากเลย
หวานไปใช่ไหมอืม พี่ก็ว่าอยู่ว่าแต่ส่วนใหญ่พี่จะสั่งหวานน้อย
อืม
ได้ครบแล้วนะคะพวกเรา
ดูน่ากินนะ